สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่พลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ต้องบอกว่าอยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ มาดูกันพลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้ Renewal Four of Water สี่ถ้วย Seven of Air The World โอ้โห พลังงานมันก็ค่อนข้างจะมาพร้อมกับความปังเนาะ อยู่ในเวของการที่น่าจะได้มีการบริหารจัดการกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะมนว่ามันมีความแบบคุณจะตระหนักกับอะไรหลายอย่างในช่วงเวลานี้มากยิ่งขึ้น ตระหนักรู้เข้าใจสถานการณ์เข้าใจเวสเต็ปอะไรที่มันจะต้องเป็นต้องไปมากขึ้น ช่วงนี้ถ้ามีใครมาแบบคิดไม่ดีหรือว่าไม่โอเคกับชาวธาตุไฟมนว่าคุณก็ระมัดระวังตัวเองอยู่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวธาตุไฟเองอาจจะเคยเจอกับสถานการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นไปในรูปแบบที่คาดหวังหรือตั้งใจนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เป็นในแบบที่เราคิดแล้วเราเองก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันไม่เป็นแบบนั้น ทำไมมันไม่เป็นแบบนี้เนาะ ทำไมไม่เป็นในแบบที่เราคิดว่ามันจะเป็นนะคะ แต่ต้องบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมัน uncontrol เนาะ ช่วงนี้คุณมีเป้าหมายมีความแบบตั้งใจในการที่จะไปถึงเป้าหมายปลายทางอะไรต่างๆโดยเร็วนะคะ แล้วก็เหมือนกับใส่ความมุ่งมั่นใส่ความพยายามเข้าไปอย่างเต็มที่ เป็นคนที่น่าจะได้มีพลังงานของการ celebrate การ success กับชีวิตในช่วงเวลาเร็วๆนี้แหละ มันมีความแบบสะท้อนตัวตน สะท้อน อะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นมานะคะแล้วก็ เหมือนกับเราได้ประเมินชีวิตตัวเราเองนะคะ rebirth ในเรื่องราวพลังงานความรู้สึกความสัมพันธ์ ตอบโจทย์ตัวเราเองให้มันแบบเหมือนได้มากที่สุดอะช่วงนี้นะมนมองว่าก็เหมือนจะเป็นช่วงหนึ่งที่คุณเองก็ จะไม่โฟกัสกับสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่จำเป็นอะอาจจะมี choice หรือมีตัวเลือกทางความรักเข้ามามากมายด้วยก็ได้ แต่ตัวคุณอาจจะไม่ได้แบบไปโฟกัสถึงขนาดนั้น โฟกัสเฉพาะเป้าหมายพลังงานที่ใช่อะไรที่ จะสามารถตอบโจทย์คุณได้จริง ๆ อย่างหนึ่งที่สำคัญที่มนมองว่าพลังงานมันกำลังจะเปลี่ยนนะคะหรือว่าพลังงานมันจะนำพาคุณไปสู่ความ success คือการเกิดใหม่ rebirth การสะท้อนอะไรหลายอย่างแล้วเราเหมือนอยู่ในกระบวนการได้เรียนรู้ ในการคิดในการตัดสินใจกับสิ่งนั้นๆเนาะ นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า คนรักนะคะของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ จะเป็นแบบไหนลักษณะนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะมาดูกัน Wheel of Fortune นะคะ Page of Earth นะคะเด็กถือเหรียญ10ถ้วยค่ะ Knight of Earth นะคะอัศวินถือเหรียญ มนว่าคนคนนี้คือคนที่เขา น่าจะเด็กกว่าคุณหรือว่าอยู่ในจุดของการเริ่มต้นธุรกิจการงานการต่อยอดในเรื่องต่างๆมันมีเรื่องของการเริ่มต้น มีเรื่องของความรู้สึกผูกพันนะคะความเป็น Family ความเป็นครอบครัวอะไรแบบเนี้ยบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนคุ้นเคยรู้สึกเหมือน ผูกพันกันมาก่อนหน้านี้หรือมีพลังงานที่ทำให้รู้สึก ได้ว่าเฮ้ยมัน มีอะไรที่ จึ้งใจ หรือเป็นพลังงานที่มันจะเป็น step ของการ ต่อยอดไปเนาะ การบริหารจัดการการ support การ ตอบสนองนะ response กับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มันเป็นแนวของการแบบ support ซึ่งกันและกันนะถ้าคนคนนี้เข้ามาคุณจะสังเกตได้ยังไงสังเกตว่า มันเป็นพลังงานของการ support ที่ดีไหมเป็นพลังงานของการเป็น พลังงานความรักความรู้สึกที่ happy หรือดีต่อใจไหม ให้ feeling ที่มันอบอุ่น เติมเต็ม หรือรู้สึกว่ามันเหมือนมีความผูกพันกันมาก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ มาในจังหวะเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะเหมือนว่าคนคนนี้มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตของคุณ จังหวะที่คุณอาจจะมีความก้าวหน้าหรือเรามองว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี่ย มันน่าจะพัฒนาต่อยอด มีความก้าวหน้าในชีวิตเกิดขึ้นได้ ประมาณนี้ เข้ามาใน เวในสถานการณ์อย่างนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือมนมองว่าคนคนนี้เขา จะเป็นคนที่แบบรักการ progress ในชีวิตอะต้องให้ชีวิตมีความก้าวหน้าหรือว่าอยู่ใน step ที่สามารถต่อยอดพัฒนาตัวเองต่อไปได้นะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นจังหวะเป็นโชคชะตาเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงพอดีเลย ที่สิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาหาคุณในจังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลงมนว่า คุณน่าจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ เราก็มองว่ามันจะมีการ support กันในแง่มุมของความรู้สึกที่ดีด้วยนะคะ เราไปดูคำแนะนำและแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกัน เป็นยังไงบ้าง Release นะคะ Four of Earth Two of Air สองดาบ ราชาถือไม้เท้า ราชาถือถ้วย มีเรื่องของความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะ มีเรื่องของ passion นะคะมนว่าช่วงเวลาต่อจากนี้มันจะได้ปลดล็อกปลดปล่อยพันธนาการอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นแหละ แล้วก็ ตัวคุณน่าจะได้มีการโฟกัสให้มันตรงจุดตรงใจกันมากขึ้น มีการใส่ใจรายละเอียดลง detail อะไรต่างๆกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มองว่าเป็นช่วงเวลาดีๆค่ะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ มันเป็นเหมือนทางเลือกที่เข้ามา ก็อยู่ที่ชาวธาตุไฟเองแหละว่าคุณจะเลือกยังไงจะไปต่อในเวไหนนะคะ มาดูลัคนาราศีกรกฎ เมษ มังกร แล้วก็ ราศี สิงห์นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันต้องบอกว่าเป็น พลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับ พลังงานตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ